ทักทายกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำ แนวทางการ เลี้ยงและอนุบาลลูกไก่ แรกเกิดถึงสามเดือนนะครับให้มีอัตราการ รอดที่สูงนะครับ คืออันดับแรกเราต้องมี กรงอนุบาลลูกไก่นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นท่อ หรือเป็นล็อก แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีแม่ไก่เลี้ยงครับ ก็คือ เวลากลางคืนจะเปิด ไฟให้เพื่อสร้าง ความอบอุ่นให้กับลูกไก่เรานะครับ สองคือการทำวัคซีนนะครับ คือการทำวัคซีนคือจะเพิ่ม ภูมิต้านทานให้กับลูกไก่นะครับ ให้มีอัตราการรอดที่สูงขึ้นได้ครับ ช่วยได้เยอะครับคือวัคซีนเราจะทำ วัคซีนนิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบ ก็คือ ไก่ตั้งแต่เจ็ดถึงสิบสี่วันครับ อันทำครั้งแรกนะครับอันนี้ แล้วก็ อันที่สองวัคซีน เอ่อ อหิวาครับ จะทำกับไก่ที่มีอายุสองเดือนขึ้นไป วัคซีนนี้ จะช่วยในเรื่อง ภูมิต้านทานนะครับเมื่อไก่เราเจอโรคระบาดนะครับ เปอร์เซ็นต์การรอดมันก็จะสูงครับถ้าเราไม่ทำนี่คือเปอร์เซ็นต์การรอดจะต่ำมากครับ แล้วก็ จะตายเยอะครับ อย่างที่สามนะครับคือเรื่องอาหารและน้ำนะครับ คืออาหารนี้ผมจะใช้เป็นหัวอาหารไก่แรกเกิดถึงสามเดือนนะครับ คือจะเน้นที่โปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำนี้ เราจะใส่เป็นน้ำวิตามินก็ได้นะครับหรือเป็นน้ำธรรมดา การให้น้ำไก่นี้คือต้องอย่าให้ขาดนะครับ ถ้าลูกไก่ขาดน้ำนี้ มันจะโตช้าครับ แล้วอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ครับคือหญ้าครับ เป็นอาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งครับ ผมจะใช้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ คือตัวนี้เปอร์เซ็นต์โปรตีนสูงครับ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สับให้กิน อาทิตย์ละสองครั้งอย่างนี้ก็ได้ครับถ้าไม่ให้กินทุกวัน อย่างที่สี่จะเป็นเรื่องของแสงแดดนะครับ พื้นที่ที่เราอนุบาลลูกไก่นี้ ให้แสงแดดส่องมา ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าแสงแดดนี้จะช่วยเพิ่มพวกวิตามินหรือ ทำให้ไก่ของเราผ่อนคลายครับ ถ้าไม่มีจริงๆก็ เอาออกไป กาดแดดครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ลูกไก่รับวิตามินแล้วก็ผ่อนคลายครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับคือ การ ดูแลการเลี้ยงดูครับ การเอาใจใส่ของเราเนี่ยแหละครับ คือจะทำให้ไก่เรา เจริญเติบโตหรือ ไม่เกิดโรคได้ง่ายครับอย่างเช่นการทำความสะอาด การให้อาหารที่เป็นเวลา การให้น้ำอย่างนี้ครับ จะช่วยเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตอัตราการรอดได้สูงครับ สำหรับแนวทางการเลี้ยงลูกไก่หรืออนุบาลลูกไก่ แรกเกิดถึงสามเดือนก็จะประมาณนี้ครับยังไงลองไปปรับใช้ดูครับ พี่ๆท่านไหนมีแนวทางการเลี้ยงและการอนุบาลก็แนะนำมาได้ครับหรือคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ